สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ความจริงปรากฏ วิโรจน์กางสัญญาลักกะปิดลักกะเปิด สัญญาเอี่ยวสามฝ่าย รัฐบาล แอสตรา สยามไบโอไซเอนซ์ วิโรจน์กางสัญญาลักกะปิดลักกะเปิด คาดดำ ในข้อที่ประชาชนต้องรู้ ทั้งราคา เงื่อนไขผูกพัน แต่ปรากฏชื่อ สยามไบโอไซเอนซ์ หรา ดิ้นไม่หลุด สัญญาเอี่ยวสามฝ่าย บี้ เปิดสัญญาทุกยี่ห้อ สร้างความโปร่งใสพรรคก้าวไกลได้จัดแถลงข่าวประจำสัปดาห์ในรูปแบบออนไลน์ โดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล ได้แถลงถึงการเปิดเผยสัญญาของแอสตราเซเนกากับรัฐบาลไทยว่าเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม พรรคก้าวไกลได้เปิดเผยสัญญาแอสตราเซเนกา เอกสารแสดงความจำนง และสัญญาจองวัคซีนล่วงหน้าที่เว็บไซต์ของพรรคก้าวไกล ซึ่งก่อนหน้านี้ทางพรรคได้ยื่นหนังสือเรียกร้องไปที่กรมควบคุมโรค และสถาบันวัคซีนแห่งชาติ เพื่อให้เปิดเผยเอกสารสัญญาการจัดซื้อวัคซีนยี่ห้อต่างๆ ซึ่งสถาบันวัคซีนแห่งชาติสามารถส่งสัญญาแอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดสมาให้แล้ว ทั้งนี้หากสัญญาแอสตราเซเนกา สามสิบห้า ล้านโดส อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมควบคุมโรค ตนก็ขอเรียกร้องให้กรมควบคุมโรคส่งสัญญามาให้ภายใน สิบสี่ วัน จากเอกสารสัญญาระหว่างแอสตราเซเนกากับรัฐบาลไทย โดยข้อสังเกตเบื้องต้นพบว่าข้อมูลสำคัญจำนวนมากถูกคาดดำเมื่อพยายามอ่านเพื่อหาว่าเงื่อนไขผูกพันกับแอสตราเซเนกาไทยแลนด์นั้นมีอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่าถูกคาดดำเกือบทั้งหมด เงื่อนไขการรับผิดกรณีส่งมอบไม่ครบ จะดำเนินการอย่างไร ก็เข้าใจว่าถูกคาดดำทั้งหมดส่วนกรณีที่รัฐไทยสนับสนุนเงิน หกร้อย ล้านบาท แก่สยามไบโอไซเอนซ์ ที่มีเงื่อนไขว่ารัฐบาลไทยจะมีสิทธิรับมอบวัคซีนตามที่ต้องการก่อน แล้ววัคซีนที่เหลือ แอสตราเซเนกาไทยแลนด์ ค่อยส่งออก ตนก็พยายามค้นข้อมูลในเอกสารทั้งหมดที่ไม่ถูกคาดดำก็ยังไม่พบ แต่ก็จะค้นหาในรายละเอียดต่อไปเรื่องของราคาที่มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าราคาที่ แอสตราเซเนกาไทยแลนด์ ขายให้กับประเทศไทยในราคาสูง ซึ่งส่วนนี้ก็ถูกคาดดำเอาไว้ แต่เบื้องต้นเข้าใจว่าเงื่อนไขราคาต่างถูกเปิดเผยในเว็บไซต์ต่างประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ก็คงตั้งข้อสังเกตต่อไป หากไม่เป็นความจริง ก็อยากจะให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติชี้แจงเพิ่มเติมกลับมา นายวิโรจน์กล่าวว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่อธิบายสั้นๆได้ในตอนนี้คือในสัญญาระหว่างรัฐบาลไทยและแอสตราเซเนกาไทยแลนด์ปรากฏชื่อของสยามไบโอไซเอนซ์ด้วยดังนั้นเงื่อนไขในการทำนิติกรรมและสัญญาระหว่างสยามไบโอไซเอนซ์แอสตราเซเนกาไทยแลนด์และรัฐบาลไทยเป็นเงื่อนไขที่ไม่ได้เป็นอิสระจากกันข้อสันนิษฐานที่เชื่อว่าเงื่อนไขการทำสัญญาไม่เป็นอิสระจากกันก็ปรากฏแล้วข้อกล่าวอ้างที่ว่าแอสตราเซเนกาไทยแลนด์ทำสัญญากับสยามไบโอไซเอนซ์โดยรัฐบาลไทยไม่เกี่ยวข้องด้วยจึงไม่เป็นความจริงเมื่อช่วงเช้าวันเดียวกันนี้ตนได้มอบหมายให้ผู้ช่วยไปยื่นหนังสือขอสัญญาซิโนแวคจากองค์การเภสัชกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจะพยายามนำสัญญาทั้งหมดมาเปิดเผยให้กับประชาชนได้ทราบ และตรวจสอบร่วมกันเพื่อเป็นการสะท้อนความซื่อสัตย์สุจริตของรัฐบาลด้วยนายวิโรจน์กล่าวว่าตอนนี้ประชาชนสามารถเข้าถึง แรพิดเทส เพื่อตรวจโควิด สิบเก้า ได้แต่มีข้อสังเกตว่าราคาแพงมากพรรคก้าวไกลจึงเรียกร้องว่าเพื่อสกัดกั้นการระบาดที่มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตแต่ละวันจำนวนมากที่ดูแล้วก็ใจหายหากทุกๆสามวันประเทศนี้จะมีเครื่องบินตกหนึ่งลำในหนึ่งเดือนมีเครื่องบินตกสิบลำจะมีคนเสียชีวิตประมาณสองร้อยกว่าคนถือว่าประเทศนี้เข้าสู่ภาวะวิกฤตมิกสัญญีแล้วการที่ประชาชนจะมีสิทธิในการรู้ว่าตัวเองจะป่วยหรือเป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่นั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนพึงจะรับรู้ได้เราจึงเรียกร้องรัฐบาลให้ประชาชนมีสิทธิในการเบิกชุดตรวจ แรพิดเทส เช่นในอัตราหนึ่งชุดต่อสัปดาห์โดยอาจมีเงื่อนไขและข้อกำหนดให้ประชาชนจะต้องเก็บข้อมูลผลการตรวจและส่งผลตรวจมาให้รัฐบาลทราบข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ส่วนเรื่องการกักตัวที่บ้านทางพรรคก้าวไกลขอเรียกร้องให้ทำควบคู่ไปกับระบบการแพทย์ทางไกลที่สามารถจ่ายยาให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวเองที่บ้านจัดส่งอาหารระหว่างกักตัว สิบสี่ วันและมีระบบตรวจติดตามอาการและรายงานผลอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ต้องมีระบบโทรฉุกเฉินเพื่อให้โรงพยาบาลมารับตัวไปรักษาตัวต่อหากอาการไม่ดีขึ้นถ้าไม่มีระบบติดตามการรักษาตัวที่บ้านก็จะเป็นการปล่อยให้รักษาตัวตามยถากรรม นายวิโรจน์กล่าวว่า ส่วนเรื่องของการจัดฉีดวัคซีน ซึ่งพบว่าในหลายพื้นที่มีประชาชนจำนวนมาก ถูกลอยแพเลื่อนฉีด โดยที่ยังไม่รู้กำหนดการฉีด เบื้องต้นขอตั้งข้อสังเกตกรณีนี้ว่าเกิดจากฐานข้อมูลที่ไม่เชื่อมโยงกับระบบหมอพร้อม พรรคก้าวไกลจึงเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งจัดการปรับปรุงระบบและแก้ปัญหาเพื่อให้ฐานข้อมูลต่างๆได้รับการเชื่อมโยงกันอย่างเร่งด่วนเพื่อกระจายจุดการลงทะเบียนฉีดวัคซีน วันนี้ถ้ารัฐบาลเห็นภาพการลงทะเบียนฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อจะพบว่ามีความน่ากังวล เพราะคนมาฉีดส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้สูงอายุทั้งสิ้น และถ้ามีการระบาดในระหว่างการรอคิวฉีดวัคซีนก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ